เฮ้ยโยทุกคน สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะทำการแจก ID ไก่ตันนั่นเองนะครับผม ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนซื้อ ID ไก่ตันจากเพจ IX SHOP ไปพร้อมกันเลยนะครับ และที่สำคัญผมขอพูดเกริ่นไว้เลยนะครับผมทางเพจ IX SHOP นะครับผมได้จัดกิจกรรม แจกซองอั่งเปา 500 บาทนะครับผม 5 คนนะครับผมถ้าใครต้องการก็ไปอ่านเพิ่มเติมได้ที่เพจเลยนะครับ โอเคนะครับ ก่อนที่จะไปนะครับผมขอพูดไว้ก่อนเลยนะผมทางเพจ IX SHOP นะครับผมได้จัดการเพิ่มเจ้ากล่องสุ่มมูลค่าประมาณ 60 บาทนะครับผมซึ่งถ้าบอกเขาว่ามาจากช่องผมนะครับเขาจะลดให้ 10 บาทนะครับผมซึ่งมันโคตรถูกเลยนะครับผมถ้าอยากลองไปลองสุ่มเอาเองเลยนะผมว่าจะโชคร้ายหรือโชคดีนะผมถ้าพร้อมแล้วนะครับผมงั้นเราไปซื้อดีไก่ตันกันเลยครับผมเริ่มแรกพอเข้ามานะครับผมให้เราไปที่เพจ IX SHOP เลยนะครับผมแล้วก็เลื่อนลงมานะผมแล้วมันก็จะมีคำว่าส่งข้อความนะครับผมให้ท่านผู้ชมจิ้มลงไปเลยนะครับผมแต่ผมจะขอดูว่าทางร้านมีบริการอะไรบ้างนะครับผมเผื่ออันไหนผมสนใจและผมจะได้สั่งซื้อนะครับผมแต่ผมก็สนใจแค่กล่องสุ่ม 60 บาทครับผมสนใจแค่นี้ครับผมเพราะว่ามันน่าสนใจมาก และให้ท่านผู้ชมกดส่งข้อความครับผมไปหาแอดมินนะครับผมแอดมินตอบไวนะครับอันนี้ครับผมพอกดทักไปนะผมแอดมินเขาก็จะตอบนะครับผมและเราลองพิมพ์ไปว่าผมสนใจกล่องสุ่ม ID รหัส 60 บาทครับและแอดมินก็จะตอบมาแบบนี้เลยนะครับผมทุกคนพอทักไปแบบนี้แล้วครับแอดมินก็จะแจ้งที่การโอนนะครับผมว่ามี wallet แล้วก็ธนาคารอะไรบ้างนะครับผมนี่ครับและแอดมินเขาก็แจ้งเตือนเราว่าให้ดูรายชื่อดีๆนะผมเผื่อโอนผิดนะครับแอดมินจะไม่รับผิดชอบนะครับผมและแอดมินก็จะให้เราแจ้งสลิปด้วยนะครับผมนี้ผมขอเบลอไว้ละกันครับผมเพราะว่า ID ไก่ตันตอนนี้ผมยังไม่แจกนะครับผมเพราะว่ายังไม่พร้อมพอเราโอนแล้วนะครับผมแล้วก็แจ้งสลิปนะครับผมแอดมินก็จะส่ง ID รหัสแล้วก็ password ของรหัสมาเลยนะครับแล้วก็ถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้วนะครับผมก็จะมารีวิว ID ไก่ตันของทางเพจ IX SHOP ให้ดูเลยนะผมว่ามันดีไหมโหดไหมถ้ามันไม่โหดท่านผู้ชมก็อย่าไปล้อเลียนเขานะครับเพราะว่า ID ไก่ตัน 60 บาทเนี่ยมันไม่มีในโลกนะครับผมมีแค่ร้านนี้ร้านเดียวนะครับผมบอกเลยนะครับว่าไม่มีอีกแล้วนะครับผมอย่าไปล้อเลียนเขาแล้วก็ไปว่าเขานะครับผมได้แค่นี้ก็ดีแล้วนะครับนี่ครับผมพอผมเข้าดีแล้วมันก็จะประมาณนี้ครับผมโอเคงั้นเราไปเข้าเกม Blox Fruits กันเลย ทุกคนผมก็ได้มาเกิดที่หน้าหลักของ map Blox Fruits แล้วนะครับผมมาดูกันครับว่าจะตันไหมเฮ้ย ตันจริงอ่ะ เฮ้ยมาเซฟ้า EVO V2 ด้วย เฮ้ยโคตรคุ้มอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยโคตรโหดอ่ะ ตันซะด้วยมาใส่ฟ้าเฮ้ยมีดาบเรนโงคุด้วยอ่ะโคตรโหดอ่ะดาบเรนโงคุนี่นะเฮ้ยโหดเหมือนกันเลยเนี่ยไอดีเนี่ย เฮ้ยเพจดีๆแบบเนี้ยทุกคนพลาดไม่ได้นะครับต้องไปใช้บริการกันได้แล้วนะครับเฮ้ยร้านดีๆแบบเนี้ยไม่มีในโลกแล้วนะครับคุณผู้ชม เฮ้ยมันโหดเกินอ่ะ เฮ้ยนี่ไงครับทุกคนดาบเรนโงคุโคตรโหดอ่ะทุกคน โหดเกินดาบเรนโงคุอ่ะทุกคน โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะขอจบคลิปด้วยการไปสุ่มผลที่คาเฟ่แล้วกันครับผมไปมาครับผมมาลองสุ่มกันเลยว่าจะได้ผลอะไร มาครับมาลองกัน จะได้ผลอะไรนะ เฮ้ยมันเป็นผลอะไรวะ โอเคครับเดี๋ยวเราลองไปใส่กล่องแล้วกันนะผมพอดีผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเนี่ยครับมาใส่กล่องกันเลย โอ้โห เป็นผลวายุเหรอ เลื่อนลงมามีเลย เฮ้ยผลมังกร เฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้ยังไงอะ เฮ้ยผลมังกร ไอดี50 บาทนี่นะเป็นผลมังกรอะเฮ้ยคุ้มเกิน เฮ้ย งงสุดๆเลย